ในช่วงนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเดินทางไปประเทศพม่าเมืองเชียงตุงค่ะเมืองเชียงตุงเป็นเมืองเก่าที่มีความสำคัญนะคะเคยเป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะคะโดยทาง Trinity Radio และชมรมคนรักต้นไม้จะจัดโปรแกรมเดินทางไปเมืองเชียงตุงประเทศพม่าในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 9 10 11 พฤษภาคมค่ะเราจะเดินทางด้วยสายการบินนกแอร์ค่ะเครื่องออกจากสนามบินดอนเมืองนะคะเราจะบินไปลงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นขึ้นรถนะคะเดินทางข้ามชายแดนไทยพม่าไปยัง ท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะคะและหลังจากนั้นเราจะไปชมหมู่บ้านชนเผ่าต่างๆของรัฐฉานค่ะชมทัศนียภาพของธรรมชาติอันสวยงามและหลังจากนั้นจะพาท่านเลาะไปตามแม่น้ำเลนไปเรื่อยๆนะคะและจะพาท่านไปดอยปางควายซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเส้นทางนี้และเป็นแหล่งพักรถที่มีสินค้าทั้งผลไม้และของฝากตามฤดูกาลค่ะหลังจากนั้นช่วงบ่ายๆของวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมเราจะไปถึงเมืองเชียงตุงค่ะท่านจะได้ชมต้นหมายเมืองนะคะหรือต้นยางใหญ่ขนาด 8 คนโอบนะคะเพราะว่าเราไปในนามของชมรมคนรักต้นไม้เราจะพาท่านชมต้นไม้ที่มีความสำคัญนะคะหลังจากนั้นเราจะพาท่านไปกราบไหว้พระมหาเมียมุนีค่ะและพาท่านไปวัดพระแก้ววัดราชฐานหัวข่วงวัดพระธาตุจอมคำและพาท่านไปชมอดีตที่พักและที่ทำการของข้าหลวงไทยจอมพลผินชุนหวันสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะหลังจากนั้นพาท่านเข้าพักที่โรงแรมสามยอดค่ะเป็นโรงแรมสร้างใหม่ใกล้ตลาดเช้าเชียงตุงค่ะเช้าวันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมหลังจากรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วพาท่านชมตลาดเช้าเชียงตุงซึ่งที่นี่จะจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองทั้งของไทยใหญ่และพม่าค่ะและหลังจากนั้นพาท่านเดินทางสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองลาค่ะท่านจะได้ชมวิถีชีวิตและหมู่บ้านของชนเผ่าต่างๆทั้งอาข่าไทยลื้อไทยเขินไทยใหญ่นะคะและหลังจากนั้นพาท่านเดินทางไปยัง วัดจินตะค่ะไปชมหอฝิ่นของเมืองลาและนมัสการพระนอนค่ะและหลังจากนั้นพาท่านพักโรงแรมออเรนเตลหรือเทียบเท่านะคะและวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมค่ะหลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วพาท่านชมตลาดเช้าเมืองลาซึ่งเป็นกาดหลวงนะคะที่นี่จะ จำหน่ายอาหารพื้นเมืองของสดของป่าและสมุนไพรต่างๆค่ะ หลังจากนั้นพาท่านไปเมืองแพรกท่าเดื่อชมทิวทัศน์ธรรมชาติอันสวยงามและนาขั้นบันไดของชนเผ่าค่ะ หลังจากนั้นเดินทางสู่เมืองท่าขี้เหล็กแวะช้อปปิ้งที่ตลาดต้าล่อค่ะ ก่อนเดินทางข้ามสะพานกลับสู่ประเทศไทยที่อำเภอแม่สายและเช็คอินที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย เดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยสายการบินนกแอร์ค่ะ เราเดินทางกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ 9 10 11 พฤษภาคมค่ะ ท่านผู้ฟังที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 636 6800-1 หรือ 089 444 1831 ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงเชียงตุงไปชมสถานที่จริงๆที่เชียงตุงนะคะ อาจารย์ปรัชญาก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงตุงมาเล่าให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ทราบกันในวันนี้ค่ะ
ครับก็ท่านทั้งหลายที่จะเดินทางไปกัน นะครับเพื่อไปรู้เรื่องเมืองเชียงตุงแล้วก็ คงจะต้องได้รับทราบประวัติความเป็นมาภูมิศาสตร์ ประชากรของเมืองเชียงตุงกันบ้าง เพราะว่าอย่างไรก็ตามเชียงตุงนี้ก็ ถ้าพูดกันไปก็คือพี่น้องของเรานั่นแหละนะครับพี่น้องของเราที่
ค่ะ
เดินทางมาจาก12ปันนา12ปันนาที่ ทีมของเราเดินทางไป หาข้อมูลไปศึกษาไปเที่ยวมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า ในประมาณสัก 700-800 ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
บุคคลเหล่านี้ก็อยู่กันที่12ปันนาเขาเรียกว่าชาวไต ชาวไต
ค่ะ ที่พูดภาษาตระกูลไทยกระได
ไทยพวกนี้นะอยู่ที่นั่นอยู่
ค่ะ ค่ะเป็นจริงๆแล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับเพราะภาษาตอนนี้นะก็บางคำเราก็ยังใช้อยู่
ค่ะ ค่ะ
เช่นกินแดกเดือกอะไรพวกนี้นะเรายังพูดกันรู้เรื่องอยู่
ค่ะ
ทีนี้ นี่มาอยู่ในช่วงหนึ่งทาง กุบไลขานนะครับเข้ามา
ค่ะ
เรียกว่าตีเมือง ของเมืองที่ไม่เป็นเมืองจีนพวกนี้ก็เป็นผู้ที่รักสงบคนไตเป็นผู้ที่รักสงบนะครับก็ได้มีการอพยพเดินทางแต่ว่าตามหลักฐานจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางกันทยอยลงมาเรื่อยๆแหละไม่ใช่ว่าอยู่พอโดนโจมตีเมื่อไหร่แล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเมื่ออยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเขาไม่มีความสุขเขาก็พยายามอพยพ ทีนี้เมื่ออพยพลงมาก็ลงมาทางตอนใต้ มาตอนใต้12ปันนาก็อยู่ตอนใต้ของ ยูนานของประเทศจีนนะครับเป็นจังหวัดหนึ่งใน10
ค่ะ
ใน12จังหวัดของประเทศของ มณฑลยูนานอยู่
ค่ะ
มาทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ก็อพยพเข้าไปอยู่ที่เมือง ประเทศลาวเราเรียกว่าเมืองเชียงคำ เมืองเชียงคำตอนนั้นนะครับก็อพยพมาอยู่ที่เมืองหลวงพระบาง หลวงพระบางนี้เดิมทีเรียกว่าเมืองเชียงคำครับอีกส่วนหนึ่งก็อพยพ
ค่ะ
การอพยพของเขาเนี่ยมันมาสองทาง ทางหนึ่งจากเมือง12ปันนาและเมืองเชียงรุ้งเนี่ยก็ลงมา แม่น้ำโขง จากแม่น้ำโขงนี่นะครับนั่นก็ขึ้นมาได้ที่ เชียงแสนของประเทศไทย นะครับเชียงแสนของประเทศไทยตรงนั้นเราเรียกเชียงแสน เราก็เห็นว่าพวกไทยที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเราเชียงแสนแล้วต่อมา ชาว ไทยลื้อมาเรียกว่าไทยลื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการอพยพเข้าไปอยู่ที่ในจังหวัด ทางแถวแพร่น่านอุตรดิตถ์พวกนี้นะครับเข้ามาอยู่ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็เข้าไปอยู่ที่เมืองเชียงตุง นะครับอันนั้นลงมาจากแม่น้ำโขงเข้าแม่น้ำสารวินเข้าไปเมืองเชียงตุง
ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นพวกไทยใหญ่
ค่ะ
ไทยใหญ่และไทยเขินนะครับ พวกทางมาทางประเทศลาวเรียกว่าพวกไทยดำ นะพวกไทยดำมาทางประเทศไทยเราเรียกว่าไทยลื้อ ลงไปที่เชียงตุงเราเรียกว่าไทยเขินหรือและไทยใหญ่
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันก็จะมี ชาวเขาเผ่าต่างๆนะกระจัดกระจายไปอยู่ลาวบ้างมาอยู่ประเทศไทยตอนเหนือของประเทศไทยบ้างและไปอยู่ที่เชียงตุงบ้าง แต่ในเมืองที่เมืองเชียงตุงนอกจากมีไทยใหญ่ไทยเขินแล้วก็จะมีชาวเขาเผ่าต่างๆอพยพเข้าไปตรงนั้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่มาถามว่าเชียงตุงเนี่ยมันอยู่กันตรงไหนกันล่ะ แล้วก็ เป็นประเทศหรือเปล่า
หลายคนคงสงสัยมานานนะคะเพราะว่าอย่างมะนาวเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินชื่อเชียงตุงมาก่อนเลยนะคะอาจารย์
ครับ เชียงตุงความจริงแล้วนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่พม่าจะรวมตัวกันเป็นพม่า
ค่ะ
นะครับเชียงตุงเนี่ยมันเป็นเรียกว่ารัฐหนึ่งในพม่า
ค่ะ
ในพม่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่7รัฐนะครับซึ่ง เดิมทีเขาปกครองด้วยตนเอง
ค่ะ
รัฐเขามีรัฐมอญ รัฐมอญก็จะเห็นว่าอย่างพระธาตุอินแขวนมะละแหม่ง
ค่ะ
และมะละแหม่งพวกนี้ นะครับ พวกทวายตนาสีพวกนี้เป็นรัฐเรียกรัฐมอญนะครับอยู่ด้านตะวันออกของพม่าหรือด้านตะวันตกของประเทศไทยนะครับต่อมาก็จะมีรัฐกะเหรี่ยง
ค่ะ ค่ะ
รัฐกะเหรี่ยงก็เป็นรัฐ ซึ่งอยู่แถวจังหวัดตาก นะครับขึ้นไปแถวจังหวัดตาก แม่สอดเรียกว่ากะเหรี่ยงนะรัฐกะเหรี่ยง
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น รัฐ ขยาว และขยาว มันจะเป็น รัฐของเผ่าอีกเผ่าหนึ่งนะครับเหนือจากกะเหรี่ยงเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรัฐอีกรัฐหนึ่งเรียกว่ารัฐกะฉินนะครับรัฐกะฉินนั้นก็เหนือเข้าไปใกล้ๆกับ บังกลาเทศเห
ค่ะ
นือรัฐฉานเข้าไป
ค่ะ
รัฐที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณตรงนี้ก็จะมีรัฐฉาน
ค่ะ
นะครับอยู่ด้านติดต่อกับประเทศไทยและตอนใต้ของประเทศ จีนด้านตะวันตกของประเทศลาวเนี่ยได้เข้าไป ห้ารัฐใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาก็มีรัฐอีกรัฐหนึ่งเขาเรียกรัฐยะไข่
ค่ะ
นะครับรัฐยะไข่ยะไข่ก็โน่นไปอยู่ใกล้ๆบังกลาเทศฉะนั้นเขาบอกว่า ผิวพม่าในตาแขกนั่นก็คือ
รัฐยะไข่
รัฐยะไข่นะครับรัฐยะไข่ที่โรฮิงญาที่กำลังพูดกันถึงอยู่เนี่ยนะก็โดยมากก็อพยพออกจากนั้นมาจากรัฐยะไข่ลงมาเนี่ยรัฐยะไข่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รัฐที่ เป็นนักรบอยู่ที่นั่น
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นรัฐของ พม่าโดยตรงนะพม่าหรือเบอร์มาที่เราเรียกสมัยก่อนเนี่ยก็อยู่แถว
ค่ะ
ตองอูพุกาม นะครับแล้วก็มันเดเล อังวะ บริเวณตรงนี้ รวมแล้วนะครับก็มีเผ่าพันธุ์อยู่7เผ่าพันธุ์
ค่ะ
แล้วเมื่อ7เผ่าพันธุ์นั้นนะครับต่างคนก็ต่างปกครองกันอยู่
ค่ะ
ปกครองกันอยู่ จากนั้นก่อนที่เราได้ยินว่ากษัตริย์ บุเรงนองเนี่ย มหาบุเรงนองมหาราชเนี่ยผู้ชนะ10ทิศเนี่ย เวลา บุเรงนองขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ไม่ใช่
ค่ะ
จะขึ้นมาครองราชย์ ที่พม่ามาไหน นะครับเขาจะต้องไปตี
ค่ะ
รัฐมอญ รัฐกะเหรี่ยง
ค่ะ
รัฐ กะยาวนะครับรัฐไทยใหญ่
ค่ะ
ไปตีกระชินไปตียะไข่ นะครับมอญทั้งหลายเนี่ยให้ได้มาก่อน
ค่ะ
แต่เมื่อเขามีอยู่7รัฐเมื่อเขาตีได้แล้วก็ได้7แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ต้องไปตีขึ้นไปตี เชียงใหม่เรียกว่าล้านนาเป็นรัฐที่8ต่อมาเขาก็ไปตีลาวเป็นรัฐที่ 9แล้วเขามาตีกรุงศรีอยุธยาก็เป็นรัฐที่10นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็เลยเป็นสิบทิศ
รวมแล้วเนี่ยผู้ชนะ10ทิศจากนั้นผู้ชนะ10ทิศเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดกันตามทางภูมิศาสตร์ก็หมายความว่า มันมี8ทิศใช่ไหม
ค่ะ
ทิศบนทิศล่างอะไรต่างๆเราเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่า10ทิศเนี่ยหมายว่าเขาตีได้10ประเทศ
ค่ะ
เราเรียกว่า บุเรงนองมหาราชผู้ชนะ10ทิศเอาละเมื่อถึงตรงนี้
ค่ะ
แต่ละรัฐก็มีการปกครองกันขึ้น นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่อังกฤษเอาเข้ามา ยึดพม่าได้แล้วเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ยึดได้ทั้งหมดเลยได้ทั้ง7รัฐก็ตกเป็นของอังกฤษแต่ในนามของประเทศพม่าความจริงไม่ใช่พม่าอย่างเดียว
ค่ะ
มันหมายถึงว่ารัฐต่างๆเหล่านี้นะครับ ยังไม่รวมตัวกันอยู่
ค่ะ
ทีนี้เพื่ออังกฤษ เขา ยึดพม่าไปได้แล้วนะครับเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2228 ซึ่งกษัตริย์ ทีปอองค์สุดท้ายที่ครองกรุงมันดาเลย์อยู่เนี่ยนะครับก็ตกขึ้นเป็นของอังกฤษอยู่
ค่ะ
แต่ว่า อย่างไรก็ตามนะครับ รัฐต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีความสบายใจเลย
ค่ะ
เพราะว่าอังกฤษมาปกครองอยู่ ก็เลยมาปรึกษาหารือกันว่า เราจะต้องถอด ปลดแอกจากอังกฤษให้ได้
ค่ะ
ก็โดยใช้ องซานในพลองซานซูจีซึ่งเป็นชาวพม่า เป็นนักศึกษาของย่างกุ้งคนนี้ก็ไปเรียนที่อังกฤษนะครับเป็นคนที่มีความรู้อยู่เนี่ยเป็นหัวหอกเป็นผู้นำโดยตกลงกันว่าเราต้องรวมกันรัฐต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะต่อสู้กับอังกฤษ
ค่ะ
เมื่อต่อสู้กับอังกฤษได้แล้วนะครับเราก็จะให้ท่านกลับมาเป็นอิสรภาพตามเดิม
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับเขาก็รวมตัวกันขึ้นเลยเนี่ยทำสัญญา
สนธิสัญญาปางหลง
สนธิสัญญาปางหลงปางหลงมันเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองรัฐฉานนี่แหละในปางหลงนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สัญญากันขึ้นพอสัญญากันขึ้นอย่างนี้อยู่ในปี 2492 นะครับปรากฏว่า รัฐต่างๆนี่รวมตัวกันขึ้นในนามของพม่า
ค่ะ
สหภาพพม่าแล้วก็อังกฤษก็ถอยออกจาก พม่าไป
ค่ะ
ก็ให้อิสรภาพประเทศพม่าซึ่งประกอบด้วย7รัฐต่างๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ ก็มีรัฐบาล
ค่ะ
โดยท่านองซานซูจีก็เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนั้นใช่ไหมครับ ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐต่างๆเหล่านี้เขาก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะ
ค่ะ
มา5 ปีแล้ว ท่านจะให้เราเมื่อหลังจากที่เราไล่อังกฤษออกไปแล้วก็มีการประชุมหารือกัน ท่านองซานซูจีก็มี
ท่านนายพลอองซาน
นายพลองซานท่านเป็นนายพลนะแต่นายพลองซานแล้วก็ท่านก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันว่าเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืนให้รัฐต่างๆเนี่ย ให้กับ เขาไปอยู่นะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จเพราะมีชาวพม่าส่วนหนึ่งที่คิดว่าถ้าไม่
ค่ะ
ให้เขาไปแล้วเนี่ยรัฐต่างๆเนี่ยเขาจะ ไม่รวมขึ้นเป็นประเทศกับพม่าพม่าก็ได้เล็กนิดเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับก็มีการประชุมและคณะรัฐมนตรีกันขณะที่ประชุมไปตรงนั้นก็ปรากฏว่าได้มีการเกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น
อืมค่ะ
มีผู้ที่เข้าย่องเข้าไปในคณะ ในห้องประชุมสภาคณะรัฐมนตรีก็ยิงท่านรัฐมนตรีและองซานซูจีก็ตาย
ค่ะ ยิงนายพลอองซานในห้องประชุมเลยเหรอคะ
เมื่อตายไปเลย ในที่ประชุม
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีมาจากรัฐต่างๆก็ตาย
ค่ะ
มากมายทีเดียว พอหลังจากนั้นปุ๊บนะครับก็ปรากฏว่า นายพลเนวินยึดอำนาจ
ค่ะ
นะครับเป็นทั้งหมดถือว่า รัฐต่างๆเนี่ย ที่ รวมตัวกันขึ้นเพื่อต่อต้านอังกฤษเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ยึดอำนาจ พอยึดมาก็เลยรวม
ค่ะ
เอารัฐต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเป็นของพม่า
ค่ะ
ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา รัฐต่างๆเหล่านี้ก็ ตกขึ้นเป็นของพม่า นะพม่าแต่ว่าบางรัฐ
ค่ะ
เขาก็จะมีการผ่อนผันกันบ้างในการที่จะปกครองอยู่
ค่ะ
เมื่อมาถึงตรงนี้ท่านทั้งหลายพอเข้าใจแล้วนะ ว่าความเป็นมาเป็นไงบังเอิญรัฐฉานเนี่ย
ค่ะ
เป็นรัฐซึ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ประชากรพม่าในตอนนี้มีประมาณ60ล้านคนเนี่ย นะครับใน7รัฐเนี่ยรัฐฉานนี่มีประมาณ20ล้านคน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อรัฐฉานนี่ก็ถือเป็นรัฐใหญ่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า พม่าก็ยังปกครองอยู่
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เราพูดถึงความเป็นมาของพม่าเรารัฐก่อนฉะนั้นรัฐเชียงตุงบัดนี้พม่าปกครองแล้ว
ค่ะ
นะครับเมื่อปกครองแล้วเนี่ยระบบที่มีกษัตริย์มีเจ้าฟ้าทั้งหลายแล้วเนี่ยก็ต้องหลุดออกมาใช่ไหม
ค่ะ
ให้เป็นของพม่าเขาอยู่แต่นั้นเมื่อพอถึงตรงนี้ก็อยากจะท่านเรียนให้ท่าน ผู้ชมได้ทราบว่ารัฐเชียงตุงเป็นรัฐที่ใหญ่
ค่ะ
อยู่ตรงไหนของประเทศไทยล่ะก็อยู่ติดกับเชียงรายแล้วไง
ค่ะ
จากเชียงรายของประเทศไทยนะแล้วก็ติดประเทศลาวฉะนั้นการที่เราจะเดินทางไปที่เชียงตุงตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากประเทศไทยเราด้านตอนเหนือเชียงรายเข้าไปนะครับ
ค่ะ
รัฐเชียงตุงนะครับก็ เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา
ค่ะ
แล้วก็มี พื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล1 กิโลเมตร นะประมาณ 2,700 ฟุตจากระดับน้ำทะเลฉะนั้นจะเห็นว่า ถ้ากรุงเทพเราอยู่ขนาดนี้นะ กรุงเทพเราอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเรา2 เมตรแต่ว่าเชียงตุงเนี่ย
ค่ะ
1,000 เมตร แสดงว่าก็เป็นเมืองที่อยู่บน
อยู่บนภูเขา
ภูเขาที่สูงฉะนั้นอากาศก็จะไม่เหมือนกับเราแต่ในเวลาถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
พืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะแตกต่างไปกับเราบ้างนะครับเราก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตอนนี้เชียงตุงก็มีเมืองต่างๆที่ปกครองเขาเรียกแฝง
ค่ะ
เขาเป็นรัฐแล้วก็จะมีแฝงที่นั้นเขาก็มีถึง33 11แฝงทั้งหมด11แฝงแต่แฝงที่เรารู้จักมากคือแฝงตองยี แฝงตองยีเนี่ยเป็นแฝงที่มีน้ำมันนะน้ำมันที่เมืองตองยีเราเรียนหนังสือจำได้ไหม
ค่ะ
เมืองตองยีเนี่ยเป็นแฝงที่อยู่ในรัฐ
สมัยรุ่นมะนาวไม่ค่อยได้เรียนเกี่ยวกับเชียงตุงเลยค่ะอาจารย์
นะ
ค่ะ
ทีนี้แฝงอีกแฝงหนึ่งที่เรารู้จักคือแฝงที่เชียงตุง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าแฝงเชียงตุงเนี่ยเป็นเมืองหลวงของรัฐฉาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอรู้ได้ตอนนี้เราที่เราจะไปนี่ก็คือรถตัวนี้ ในเดือน11แฝง อีกแขวงหนึ่งก็คืออยู่ติดกับไทยติดชายแดนกับไทยเลยนะก็คือแขวงท่าขี้เหล็ก
ค่ะ ค่ะ
มันก็แปลกดีนะภาษามันทำไมมันเราพูดกันรู้เรื่องแหละ
เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ
ท่าขี้เหล็กนะแล้วก็เมืองเชียงตุง
ค่ะ คงจะมีต้นขี้เหล็ก
ต้องเราไปดูกันนะเราก็ยังดู
ค่ะ ค่ะ
ที่เชียงตุงที่ว่าเนี่ยนะครับก็อยู่ไม่ไกลแล้วก็มี ในเมืองเขาก็จะเป็นเมืองที่มีกำแพงล้อมรอบอยู่ฉะนั้นเมืองตรงนี้เขาก็จะพูดกันว่าเข้าไปเมืองเชียงตุงมาไหลนี่นะครับสัญลักษณ์ของเชียงตุงก็คือว่า สามจอม เมืองเชียงตุงนะแขวงเชียงตุงมีสามจอม7เชียง9หนอง12ประตู
ค่ะ สามจอมหมายถึงอะไรคะ
สามจอมก็คือ จอมก็เป็นวัดนะ
ค่ะ
เป็นวัดนะฮะเป็นวัดคือวัดพระแก้ว
ค่ะ
วัด ราชฐานหัวข่วง
ค่ะ
วัดพระธาตุจอมคำสามจอมใช่ไหมสามจอม
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเชียงนะครับเจ็ดเชียงก็มีเมืองเจ็ดเมืองอยู่ในนั้นนะครับซึ่งเมืองนั้นเราไปคำนี้เราก็จะได้รู้ว่าเชียงตุงมีเมืองอะไรบ้างนะครับ แล้วเก้าหนองก็คือมีคลอง
ค่ะ
หนองคือหนองน้ำแบบบ้านเราเนี่ยหนองน้ำหรือคลองเนี่ยนะเก้าหนองแล้วก็12ประตู12ประตูเราก็หมายว่าตัวเมืองก็จะมีกำแพงก็มี12ประตูเหมือนกับเราไปเชียงใหม่เนี่ยถ้าที่ไปเชียงใหม่นะครับในตอนนี้ท่านอาจจะไม่ได้สังเกตดูนะว่ากำแพงเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขามีเป็นกำแพง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีประตูต่างๆมี
ประตูท่าแพ
ประตูท่าแพนั่นแหละตรงนั้นแหละนะประตูท่าแพรอบๆตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถึงเชียงใหม่เนี่ยมันมีกำแพงอยู่แต่ว่าเชียงตุงเนี่ยมันเป็นเมืองที่ มี12ประตู ทีนี้เมื่อเมืองเชียงตุงเรารู้จัก เมืองเชียงตุงแล้วนะครับรู้จักภูมิศาสตร์แล้วว่ามีหนองน้ำเป็นพื้นที่เป็นภูเขามีวัดมีวานะครับแล้วก็ อาหารการกินนี่ก็ คล้ายๆกับเที่ยงที่เชียงใหม่ของเรานะ
ค่ะ
นครเชียงตุงที่เราจะไปกันตรงนี้เนี่ยนะครับก็ เราจะเห็นว่า ประชาชนก็มาจาก มาจาก เชียงรุ้งนะมาจากเชียงรุ้ง
ค่ะ
แล้วก็ มีสถานที่ต่างๆเนี่ย ทีนี้ความเป็นมาของเราก็คือว่าเชียงตุงเนี่ยเมื่อก่อนเขามีเจ้าฟ้าปกครองอยู่
ค่ะก็ปกครองระบบกษัตริย์
ก็มีเจ้า ก็บอกกษัตริย์เราเรียกว่าเจ้าเมืองเจ้าเมืองเจ้าฟ้ากันแล้วกัน
ค่ะ
คืออย่างเชียงรุ้งก็มีเจ้าฟ้านะครับ
ค่ะ
แล้วมีเชียงใหม่ก็มี กษัตริย์ อย่างเชียงรายวงเชียงรายที่ปกครองเชียงใหม่แล้วก็เรียกว่าเจ้าขุนเมงราย
ค่ะ
ก็จะมีระบบเรียกว่ากษัตริย์กันแล้วกันกษัตริย์ล้านนา
ค่ะ
เชียงรุ้งแต่ว่าหลังจากที่ พม่าได้ผนวกเข้าไป 2506 ในสมัยเนวินแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ตัดระบบกษัตริย์ออกมา
ค่ะ
นะตัดระบบกษัตริย์ออกมาแต่ว่าความ
เพราะว่าพม่านี่ปกครองแบบสังคมนิยมใช่ไหมคะอาจารย์
สังคมนิยมนะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
เชียงตุงกับเชียงใหม่นี่มีความสัมพันธ์ทไมตรีกัน มาก่อน
ค่ะ
มีการแต่งงานระหว่าง เชียงตุงกับเชียงใหม่อยู่นะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ ในรัชกาลที่5โดยมากก็จะอยู่ในสุดท้ายก็อยู่แถว รัชกาลที่5อยู่นะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าทางเชียงตุงตอนนี้ เมื่อเราเข้าพม่าเราก็จะต้องทำพาสปอร์ตวีซ่าอยู่
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญตอนนี้เราได้มีการตกลงกันว่า ไทยเราได้เคยไปปกครองเมืองเชียงตุงอยู่
ค่ะ
ทีนี้ไปปกครองเมืองเชียงตุงอยู่ได้อย่างไรล่ะนะครับในปีสงครามโลก
ค่ะ
2485 2485 นะ
ค่ะ
ในช่วงนั้นนะก็ปรากฏว่า เกิดสงครามโลก เรามาเข้าข้างญี่ปุ่น
ค่ะ
เพื่อจะต่อสู้อังกฤษตอนนั้นปกครองพม่าไปแล้วนะครับ
พม่าค่ะ
ในช่วงนั้นเราเกิดชนะขึ้นมา
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็เลยมอบเมืองเชียงตุงให้ไทยปกครอง
ค่ะ
โดยให้จอมพลผินชุนวันนะครับจอมพลป.ให้ไปปกครองเมืองนั้นอยู่
ค่ะ
แล้วในช่วงนั้นเราตั้งจังหวัดและจังหวัดเชียงตุงชื่อว่าจังหวัด รัฐสหรัฐไทยเดิมสหรัฐไทยเดิมชื่อไว้
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นปกครองได้3 ปีปรากฏอังกฤษเขาเกิดชนะ พอเกิดชนะเราก็จะคืนเมืองให้เขาใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อคืนเมืองให้เขาเราก็ถือว่าในครั้งหนึ่งเราก็ได้เคยปกครองที่เชียงตุงอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเรา ไปกันคราวนี้เนี่ยก็จะได้ไปดูร่องรอย ว่าเมืองเชียงตุงนั้นนะครับ เป็นอย่างไร ระบบกษัตริย์นั้นนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่ามีวังให้เราเห็นอยู่
ค่ะพระราชวังหลวงถูกสร้างเป็นโรงแรมแล้วนะคะ
นะวัง ในวังหลวง แต่บัดนี้จาก พม่าเข้ามา
ค่ะ
ปกครองกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
วังที่ เจ้าฟ้า รัตนโกสินทร์อินทแถลงนะ
ค่ะ
เป็นองค์สุดท้ายเนี่ยในร่วมรัชกาลที่5เราเนี่ยสมัยนั้นนะครับ เมื่อพม่าปกครองอยู่เนี่ยก็ ให้ไม่มีกษัตริย์แล้วแหละเพราะมันก็ปกครองอยู่
ค่ะ
ก็เลยตอนนี้ โรงแรมตรงนั้นก็กษัตริย์นี้เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายอยู่
ค่ะ
ชื่อกษัตริย์ว่าเจ้าฟ้ารัตนโกสินทร์แก้วอินทแถลงหรือเจ้าอินทแถลง
ค่ะ
ร่วมรัชกาลที่5เป็นองค์สุดท้ายนี่คือ ดูนะครับเป็นตระกูลราชวงศ์ในวงสุดท้าย นะครับอยู่นี่ดูเหมือน
หน้าตาก็คล้ายๆคนไทยนะคะค่ะ
หน้าตาเหมือนไทยนะเหมือนไทยอยู่เนี่ยก็น่ารักทีเดียวแต่ถ้าเราไปเราอย่างเนี่ยเราจะไปเจอประชาชนหน้าตาก็ตั้งอย่างนี้อยู่นะครับนี่ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามองอย่างนี้ก็เหมือนนี่คือไทยใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นพวกไทยใหญ่ไทยใหญ่ซึ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ได้เป็นพม่ากันไปแล้วนะส่วนนั้นนะฮะนี่ก็ถ่ายอยู่ในราชวงศ์ของพระองค์ท่านนะสมัยโน้นนะนี่คือ
ค่ะ พระราชวังหลวง
ราชวังหลวงนะครับ
ที่ปัจจุบันกลายเป็นโรงแรมไปแล้วค่ะ
ได้กลายเป็นโรงแรมซึ่งเราเดินทางไปคราวนี้เนี่ย
นี่เป็นรูปปัจจุบัน
ขอย้อนไปเมื่อกี้อีกสักครั้งหนึ่ง
มีรูปเก่า
นี่เก่านะรูปเก่ามีรูปโดมอย่างนี้อยู่แต่บัดนี้ได้ปรับลงมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมซึ่งเราจะเข้าไปพักอยู่ในคราวที่เราไปวันที่8ที่9ที่10นะครับ เอาละครับเราพูดถึงเชียงตุงมาคราวนี้หวังว่าท่านทั้งหลาย นี่ก็เป็นทราบว่าเป็นรัชทายาท
รัชทายาทองค์สุดท้ายค่ะ
องค์สุดท้ายนะครับแต่ว่า
ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นสามัญชนธรรมดาทำหน้าที่เฝ้ากู่หลวงของราชวงศ์เชียงตุงค่ะ
ครับ พระหลวง ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปในโลกเราไม่มีแน่แท้
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือเป็นภาพสุดท้ายที่ให้ดูว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนชาวเชียงตุงหรือเป็นชาวไทยใหญ่นะหน้าตาก็คล้ายๆเรา
เหมือนเรามีประเพณีสงกรานต์เหมือนบ้านเรา
โดยเฉพาะนับถือศาสนาพุทธเหมือนกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ท่านอยากจะรู้รายละเอียดเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะ
ค่ะ
ไปกับเรา
ค่ะ
9 10 11 ท่านจะได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ดูด้วยตาท่านได้เห็นนั่นคือเพื่อนบ้านของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปเมืองเชียงตุงประเทศพม่ากับ Trinity Radio ค่ะโทรมาที่ 02 636 6800-1 ค่ะเดี๋ยวมาติดตามรายการในช่วงหน้าค่ะ